ททท.นะครับให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่นั่งรถไฟความเร็วสูงผ่านประเทศลาวนะครับเที่ยวต่ออีสานที่จังหวัดนครราชสีมาครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะครับจัดกิจกรรม Amazing New Chapter to อีสานเพื่อต้อนรับคาราวานนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน แปดสิบ รายที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวรูปแบบคาราวานรถยนต์และรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงเส้นทางจากจีนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยครับ
ค่ะนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมโบราณสถานธรรมชาติและยังมีเป็นเมืองสามมรดกยูเนสโกนะคะได้แก่พื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชมรดกโลกกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่และโคราชจีโอพาร์คโลกรวมถึงวิถีชุมชนนะคะตามแบบวิถีไทยของจังหวัดนครราชสีมางานหัตถกรรมการทอผ้าไหมอันเลื่องชื่อและเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและแหล่งช้อปปิ้งมากมายค่ะหรือว่าแล้วก็แสงสียามค่ำคืนอีกด้วยค่ะ
ครับซึ่งทางนายชูวิทย์สิริเวชกุลผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกของททท.เปิดเผยว่าเพื่อฟื้นฟูและส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟความเร็วสูงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมายังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยรวมทั้งเป็นการเพิ่มบรรยากาศความสนุกสนานโดยมีการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและการแสดงดนตรีโปงลางสะท้อนเรื่องของความตั้งใจของททท.ที่จะผลักดันให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและมาตรฐานพร้อมทั้งนำเสนอรูปแบบการท่องเที่ยวและก็แหล่งการท่องเที่ยวใหม่ๆควบคู่ไปกับการสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์อัตลักษณ์ของท้องถิ่นเป็นจุดขายนำไปสู่การสร้าง Meaningful Travel ที่มีคุณค่าและก็ความหมายแก่นักท่องเที่ยวครับ
ค่ะสำหรับคาราวานของนักท่องเที่ยวจีนในครั้งนี้นะคะทางททท.สำนักงานคุนหมิงค่ะก็ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการขายจอยโปรโมชั่นนะคะร่วมกับพันธมิตรผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวกลุ่มรถไฟความเร็วสูงของจีนค่ะนำเสนอขายแพ็กเกจการท่องเที่ยวนะคะระยะเวลาเดินทางเนี่ยสิบสองวันค่ะจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเส้นทางคุนหมิงเวียงจันทร์สปป.ลาวเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคอีสานค่ะผ่านจังหวัดหนองคายอุดรธานีนครราชสีมาสระบุรีกรุงเทพมหานครพัทยาค่ะราคาแพ็กเกจอยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อย หยวน หรือว่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะพี่อุ้ยนะก็มีผู้สนใจซื้อแพ็กเกจร่วมเดินทางในครั้งนี้เนี่ยประมาณ แปดสิบ คนด้วยกัน
ครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่อากงอาม่ามีอากงอาม่าที่มาเที่ยวดูสนุกสนานเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
มาถ่ายรูปถ่ายรูปกับทางนางรำของเราอย่างชื่นน่าชื่นตาบานเลยสนุกสนานเลย
อ่าก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยจะได้เห็นสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆที่บ้านเขาไม่มีนั่นเอง
ใช่ครับ อย่างหนึ่งที่น่าจะถูกใจเลยแหละอาหารเรารสชาติอร่อย
ใช่ค่ะอ่า